สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันทางช่องชีลองฟาร์มนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เราไม่มีอะไรทำนะคะ หลังจากที่เราดูแลน้องๆแพะให้อาหารเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรามาช่วยกันนะคะ นับน้องๆแพะกันเถอะค่ะว่ามีกี่ตัวนะคะ เริ่มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น1 2 3นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10ฝั่งนี้10นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 53 54 55 56 57 58 59นอนอยู่ข้างในโน้น60 61 62 63 64 65 66เดินไปนู่นนะคะ66 66 67 68 69 70นะคะ70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 79แล้ว80 81 82 82 83 84 85 86 87ท่านผู้ชมนับได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามานับกันใหม่นะคะเมื่อกี้ได้87นะคะ เอาใหม่นะคะ จะนับได้กี่ตัว1 2 3โอ้ลืมตัวนี้นะ88 3 4 5นะคะ5 6 7 8 8ตัวนั้นไก่นะคะ8 9 10 11นะคะ1 12 13 14 15 16นะคะ16 17 18 19 20นะคะ21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90โอ้งงเลยนะคะตอนนี้ เมื่อกี้88เมื่อกี้ได้90อีกแล้ว นับไม่ถูกสักทีนะคะประมาณคร่าวๆไว้ดีกว่านะคะตอนนี้ก็จะเหลือ90ตัวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะแพะ
Okay.
เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดประมาณนี้นะคะเพราะแพะเหมือนว่าอยู่กับเราไม่ได้ค่อยนานนะคะแล้วก็ต้องมีการขายจำหน่ายไปนะคะ เพื่อแบ่งปันสายพันธุ์ ให้ท่านพี่น้องได้ไปเลี้ยงกันนะคะ ก็ประมาณไว้90นะคะ โอ้ยทำไมท้องโตจังเลย เฮ้ย ท้องเบ้อเร่อเลยเอาอีกแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้วันนี้เราได้กระถินมาเยอะนะคะเราจะให้กระถินอีกนะคะ ช่วงบ่ายแก่ๆนะคะจะให้กระถินแล้ว ตอนนี้ก็แทะเล็มแต่เป็นกระถินต้นเล็กๆนะคะนี่นะคะดูท้องสิคะ โฟกัสที่ท้องอิ่มมากนะคะ นับเท่าไหร่ก็ประมาณนี้แหละค่ะประมาณหลงนะคะ หลงไปหลงมาเมื่อกี้นับได้88รอบนี้เรารอบสองแล้วนับได้90นะคะ มันก็จะเดินไปเดินมานะคะก็งงแต่คร่าวๆไว้ประมาณนี้นะคะตอนนี้ไม่ถึง100แล้วนะคะ เหลือไม่ถึง100แล้วนะคะแต่สักพักก็จะถึง100อีกนะคะเพราะเรามีแพะท้องแก่อยู่หลายแม่เหมือนกันนะคะ ส่วนมากมันก็จะให้ลูกแฝดนะคะ ลูกผสมบ้านๆก็จะค่อนข้างเลี้ยงง่ายหน่อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะตอนนี้ลูกเล็กเด็กแดงค่อนข้างจะเยอะนะคะ บางตัวก็มอมแมมนะคะเพราะว่าเป็นสัตว์ไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะเพราะว่าตัวผู้ เหยียบย่ำขี้เถ้านะคะที่เราเผาขยะทิ้งนะคะก็จะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ แม่ท้องส่วนมากจะเป็นแม่ท้องนะคะ ท้องอ่อนมั่งท้องแก่มั่งธรรมดาคะเขาผสมผสานกันไปนะคะ วันนี้ชีลองฟาร์มพามานับแพะนะคะ นับแพะของเรานะคะวันนี้ไม่มีอะไรทำนะคะ นับแพะเราเล่นๆไปนะคะว่ามีกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวอนาคต จะถึง200หรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ จะให้ถึงมันจะถึงไหมเนาะ ฝากกดติดตามช่องชีลองฟาร์มด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมช่องชีลองฟาร์ม ใส่